นี่ใช่ท่านแม่ของข้าจริงๆเหรอเนี่ย
ได้ยินข่าวที่หลงถูกไล่ออกไปข้ายังไม่เชื่อเลย แต่ตอนนี้ท่านแม่สามีกลับลงมือตบเจ้าพี่อัน
สวัสดีครับ พวกเรารายการ พบกับนักเรียนเรียนร่วมเช่นเคยนะครับ กับรายการศิริวิชัยก่อปณิชกิจนะครับ เราจะมาทุกผู้ชม เราจะมาสร้างเรื่อง เพลย์ครับและ อะไร และ มาสจัง นะครับ แล้วจะเป็นยังไงครับมาดูกันเลยครับ
ข้าคงถูกฟ้าดินลงโทษ นี่ใช่ท่านแม่สามีที่เลี้ยงถูกผิดไม่เป็นคนนั้นจริงๆเหรอ
จะได้เอาเสื้ออะไร ตุ๊กตาปาปี้ โอ้ยอยากเรียนรู้เครื่องดนตรีว่ะ อยากซื้อจริงๆ กีตาร์อูคูเลเล่
ข้าไม่เป็นอะไรเลยไม่เป็นไรหรอก
อยากเล่นอูคูเลเล่เหรอ อูคูเล ซื้อของเสร็จแล้วเราไปดูกันต่อนะครับโอเค อยากซื้อของ
คุณหญิงเราเอาหนังสือหย่ามาแล้วเจ้าค่ะ
แน่นอนสิลูกเพราะพ่อเนี่ยรักเชอแตม ไปตามพ่อเลยลูก ทุกอย่าง10 บาท10 บาท10 บาท
แล้วนี่ แค่บนหนังสือหย่ากับท่านลายนิ้วมือวันนี้ขอเพียงมีท่านแม่สามีเธอก็ได้ใครกล้ารังแก
นี่ ทุกอย่าง 10 บาท10 บาท10 บาท เดี๋ยวเราซื้อละ5 ชิ้น5 ชิ้น อย่าเกิน5 ลูก นี่
จากครอบครัว
แม่ครับ
ด้านการค้าขาย
ผมอยากกินทวินอลครับ หยิบไปเลยโลกไปเอาใส่เข็น เสื้อลาย Limited Edition สุดหล่อนะ อีกเสื้อผ้า
นิสัยเช่นนี้แหละมาก ตระกูลเฉินเข้าไปแตะเรื่องเดียวนางเห็นว่าส้มจูเมีเงินจำนวนมากที่จะได้จากการค้าขายจึงตัดสินใจแต่งงานด้วยที่แต่งงานนี้คิดว่าหากปู่ใหญ่ในอนาคตประสบความสำเร็จอย่างสูง
ซื้อเสื้อแล้วโอเคกลับไปซื้อ
ทุกคนวันนี้ปิ๊กจะพามาซื้อเสื้อผ้าที่ถูกที่สุดในชีวิตแค่2 บาทเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยทุกคนที่นี่คนดังๆมาเยอะมากที่ตลาดปัฐวิกรณ์บอกเลยที่นี่เสื้อผ้าเยอะแล้วก็น่ารักจริงที่เด็ดที่นี่คือเสื้อผ้ากองภูเขาทุกคนราคาถูกมากดูดิดูไปต้องเป็นนักปีนเขาแล้วก็นักคุ้ยของหน่อยนะคะ นี่ได้แล้วตัวแรกมาอีกเจออีกอย่าหยุดอย่าหยุดเลือกเพลินจนตะกร้าหนักเดินลงลำบากมากทุกคน5 บาทก็มี10แถม10ก็มานี่ไปเจอเชิ้ตขาวมา และก็ไปเจอเสื้อผ้า2 บาททุกคน2 บาทจริงๆ2 บาทคือปังและคุ้มมาก ขาวขับเก๋ๆแบบนี้คือน่ารักเกินต้าน
อยากกินข้าวกันนะ กินข้าวเหรอ
เอาใจใส่และกระตือรือร้นถึงเพียงนี้
เนี่ย ให้แพงด้วย อยากกินอะไรเลือกเลือกเลือกตรงนั้นมันมีข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ ราดหน้าก๋วยจั๊บ เส้นหมี่ เย็นเส้น เย็นตาโฟ ผัดไทย กุ้งชุบแป้งทอด จะกินอะไรลูก ว้าแต่กินข้าวหน้าเป็ดเนี่ยข้าวหน้าเป็ด เป็ดร้านเนี้ยเข้ามาทำอะไรลูก โจโน่จักเย้ แม่ครับซื้อขนมกลับไปกินที่บ้านได้ไหม ได้ลูก อะไรก็เลือกเลย กินมาเยอะๆเลย โอเคครับ เย่ โอ้ อยากกินขนม อยากกินขนมอีกแล้ว ก็เมื่อกี้เพิ่งกินข้าวเสร็จ รู้แล้ว อ้าปากแลบลิ้นให้พ่อ เหมือนหมาให้พ่อดูหน่อยสิ ว่าพ่อกินขนม บอกขนม ถ้าอยากกินก็ทำให้พ่อดูสิ ทำเลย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  อยากกินไหมลูก ลูกชิ้นดาโลก
กินแล้วครับกับร้านลูกชิ้นสุกี้เจ้าดังที่สุดในตอนนี้ที่ร้านเชฟอ้อยวันนี้บอลโชคดีเดินผ่านมาเจอนะครับเขาเพิ่งตั้งร้านเสร็จเลยเขาบอกต่อกันมานะครับว่าใครชอบกินลูกชิ้นร้านเนี้ยก็คือที่สุดเด็ดของร้านนี้นะครับคือลูกชิ้นเขาจะปั้นสดกันที่หน้าร้านแบบนี้ทุกคนดูสิครับร้อนๆเลยที่ร้านเขาจะไม่สั่งเป็นราคาแบบถุง100เท่านั้นนะคะเอาจริงเป็น100ที่บอลบอกเลยนะครับว่าเขาให้เราแบบเยอะมากส่วนรสชาติกินเข้าไปแล้วบอกเลยนะครับว่าคืออร่อยรอบหน้าเจออีกเจอ2ถุงแน่นอนค่ะ
กินสี่โลก ก็ คนละลูก เลย สิ แม่กินลูกหนึ่ง พ่อกินลูกหนึ่ง เชอแตมกินลูกหนึ่ง กิน อยากกินอะไรก็ อะไรนะลูก มันซื้อทำไมอ่ะมันเปลือง
ได้กินแล้วครับกับร้านลูกชิ้น
ไปซื้อข้าวนี้ลูกชิ้นหนึ่งหนึ่งครับ
ไปเชอแตมเสร็จธุระแล้วก็กลับบ้าน
ฮะกลับบ้านเดินเล่นกันต่อเถอะอย่าเพิ่งรีบกลับ
เดินเล่นอะไรลูกเสียเวลา เสร็จธุระแล้วเราก็กลับบ้าน ไปกลับบ้านลูกไปกลับบ้าน ไปกลับบ้าน กลับบ้าน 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 กลับบ้าน
แต่เพราะว่า ออกกำลังหาได้แข็งแรงนะ ไม่เอากลับบ้าน ไม่กลับไม่ยังซื้อของไม่เสร็จนะบ้าน ไม่เสร็จไม่กลับ ยังขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงขออีก2 ชั่วโมงนะ เนี่ย ไม่กลับบ้านนะไม่กลับ ไม่กลับไม่กลับ จบแล้วนะครับแล้วเราจะละครเรื่อง เกม vs ชีวิตจริง เราดูยังไง ถ้าอยู่อย่าลืมรับชมนะก็อย่าชมคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ไปแล้วบ๊ายบาย